Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear me now?
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนะ <laughs> อยู่กับผม SPARKER นะครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกม Among the Sleep นะครับ เออ ก็เราก็มาต่อกันเลยนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วที่เรามาแอบอยู่ในตู้นี้นะครับ โจโจ เราก็จะออกไปเลยนะครับ ย่า นะฮะ โอ้ เราก็อยู่ในครัวนะฮะตอนนี้ เฮ้ย ขวดนม ขวดนม นี่เนี่ย <laughs> ตู้เย็นมีอะไรกินบ้างวะ โอ้ มีแต่เค้ก อ่านว่าอะไร ไม่รู้อ่านไม่ออก ไปละ <laughs> อีอี นะครับ ขอโทษที่ห่างไปนาน ห่างหายไปนานในระดับหนึ่งนะฮะ คือไม่ว่างอะครับ นอนทั้งวันเลยครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ อ๋อ ขึ้นอย่างนี้ อ่า แอบได้ หรือเปล่า นี่ เปิด อ่า ถ้าเปิดไม่ได้นี่ งานหยาบเลย ในจังหวะนี้ เออ เออ ไอ้เหี้ย เปิดไม่ถึงครับ ต้องใช้เก้าอี้ นี่ไง โอ้ย อึด โอ้ ด้วยแรงทั้งหมดที่มีครับ โอ้ เป็นเด็กนี่แม่ง โคตรลำบาก อึบ เปิด ช้าช้าช้า เอ้ย กอด รอ ลงไป เฮ้ย โห ใครมันวางเป็นชุดเลยวะ โอ้ my god ประตูนี้ โห เสียง เหมือนแบบน้ำย่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ อื้อหือ ตู้เสื้อผ้า โอ้ ใครเขาเอาถังดับเพลิงไปไว้ในตู้เสื้อผ้าวะ โอ้ my god โอ้ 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 เสียงอะไรวะ อะไร ก้มหน้า ก้มหน้า เทคนิคเดิม เทคนิคเดิม มัม โอ้ ทำไมหัวใจเต้นแรง หัวใจเต้นแรงอย่างนี้ แม่ เสียงอะไรมันดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง โอ้ หัวใจเต้นโคตรแรงครับจังหวะนี้ โอ้ โอ้ my god เอา อุ้ย อะไรอีกเนี่ย ใครใช้ระเบิดแฟลช ผมไม่ได้เล่นเกม เอฟ พี เอส อยู่นะ เอาออกไม่ได้ครับ โอ้ ประตูเปิด ประตูเปิด เอ่อ เปิดไปครับ ช้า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 ๆ เสียงใครมันดังแตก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  ไม่รู้ ปิด ปิด กูจะปิดประตู ปิด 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 ปิดดิวะ เออ แล้วก็ ประตูนั้นเปิดครับ ขอขึ้นไปดูก่อน ข้างบนมีอะไร ข้างบนขึ้นได้เผื่อมีของแรอะไรอย่างงี้ ก็มีโคมไฟหนึ่งอัน คอมพิวเตอร์นะฮะ คีย์บอร์ด แล้วก็เมาส์ โอ้ เมาส์นี่ แบบว่า โอ้ สมัยพระเจ้าเหายังเกาหัวครับ แล้วก็มีแว่นหนึ่งอัน โอ้ ลงดีกว่าวะ เล่นซนมากมันจะ อุ้ย มันจะไม่ดี หันหน้าหนีครับ หันหน้าหนี มาเหนือครับ มาเหนือ เปิดประตู กอดยาว โอ้ เสียงอะไรมันดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งวะ โอ้ซาว เปิดไม่ได้ ลุกสิ เฮ้ย แม่หรือเปล่าวะ คุณแม่ครับ มีเก๊ะ ขึ้นได้ โอ้ มีแต่กางเกงใน <laughs> ไม่ใช่ละ อ่ะ แรมเป็ด ขึ้นไปได้ จังหวะนี้ เปิดประตู เปิดสิ เออ แรมครับ คุณแม่ครับ แม่ครับ โอ้ เซฟแล้วครับ คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ ผมมาหาคุณแม่แล้วครับ ทำใจแป๊บ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย แม่ครับ What เธอไปไหนน่ะ โอ้ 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 อะไร โอ้ ประตูเปิดเอง โอ้ย พี่หนู หนู หนูน้อย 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 แม่ไปไหนวะ แล้วเมื่อกี้ ทำไมได้ยินเสียงเหมือน แม่กำลังร้องเพลง ผมว่าไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ อุ้ยมีรอย เสียงเหมือนแม่ร้องเพลง เอ้ย เรากลับมาที่เดิมนี่หว่า โอ้ อีชุดนี้ แสดงว่าแม่ออกมาแล้วเว้ย เพราะอีถังดับเพลิงนี่ ไว้ใน ไว้ใน ไว้ในตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมนะฮะ เออ เราก็กลับมาห้องเดิมนี่หว่า ห้องครัวนะครับผม ไปครับ ไปต่อครับ โอ้ย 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 โอ้ยแม่ โอ้ย โอ้ย หัวใจจะวาย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว ทำใจแป๊บ เออ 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 ต่อครับ โอ้ย ตัวอะไร หัวใจกูจะวาย แม่อยู่ไหนครับ แม่ ผมอยากนอนแล้วแม่ แม่พาผมไปนอนหน่อย โอ้ แม่ยังไม่เลิกร้องเพลง โอ้ย เหนื่อยจริงครับ เล่นเกมผีนี่มันไม่ใช่แนวเลยครับ ไม่ใช่แนวผมเลยครับ โอ้โห เปิดประตูครับ ฟืบ โอ้ไฟใหญ่เท่าหน้า โอ้เสื้อเต็มไปหมด นี่คืออะไรวะ มันคืออะไรวะ มีดนตรี เหมือนเป็นกระจก เข้าได้หรือเปล่า เข้าดิ เยสเข้าได้
Oh, what is this?
อู้ ที่นี่มันอะไรเนี่ย เหมือนเป็นห้องใต้ดินหรือเปล่า ไม่น่าใช่ โอ้ หนังสือบิน โอ้ย ใครหัวเราะ ใครหัวเราะ
It's her, but it it seems more like
นายเห็นเงาตัวเองไหม
a memory.
เออ นี่มันเป็นเหมือนภาพความทรงจำเลยนะ ความทรงจำนี่ แล้วมันต้องมีหนังสือลอยเก้าอี้ลอยอย่างงี้เหรอครับ สร้อยแม่นี่หว่า เก็บ เฮ้ย เฮ้ย กลับมาสู่ความหลอน แล้วเมื่อกี้กูโดนปุ่มอะไรวะ อ๋อแท็บ อ๋อแท็บเพื่อดูของ เพื่อดูสร้อยแม่ที่เราโดมาเมื่อกี้ โอ้โห เข้ามาในนี้แม่งเสียงดังกว่าเดิมอีก ไม่ไหวแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ย สไลเดอร์ครับ เจ็ดสีไปแล้ว โหลดดิ้ง <coughs> เย่สวนสยามถุยไม่ใช่ โอ้
Hmm. Are you all right?
เป็นไรหรือเปล่า ที่ไหนวะเนี่ย
Whoa.
โว้ว
What is this place?
ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่ต้องพูดมากพี่หมีขึ้นมา อย่าโซนเขาจะเขาจะไปแล้วคานครับต่อแตะต่อแตะต่ออ้าวเฮียติดปลั๊กอ่าออกได้ละ
A playhouse? What's that doing here?
นี่มันบ้านของเล่นนี่นะ โอ้โอ้เดินเดินดีๆครับ ตกไปนี่รู้เรื่องครับ ส่งชิบหายเลยครับ โอ้ มีนี่มันบ้านของเล่น โอ้ ประตู เราก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย
Is it locked? I might be able to open it from the inside
อ๋อมันล็อก เข้าไป เปิดจากนั้นด้านในได้นะฮะ
if you help me up.
แล้วก็ส่งพี่หมีเข้าไปเปิดนะฮะ เฮ้ย พี่หมี เปิดเร็วๆ พี่หมีจะทำผมร้อนอ๋อ
Whoa, look at this place.
เอาอ่านี่ อ่า เข้ามาแล้ว อะไรวะเนี่ย
Listen. There it is again.
ฟังสิ
It sounds like it's coming from behind this door.
เสียงเหมือน มีอะไรอยู่ข้าง หลังประตูนี้
There must be a way to open it.
มันน่าจะมีการเชื่อมต่ออะไรบางอย่าง
It seems like these are connected somehow.
เออ เออ อะไรวะ พี่หมีทำอะไรอ่ะ อ้าวอ้าวพี่หมีกำลังทำอะไรอยู่ อ้าว มึงก็ขึ้นได้แล้วมึงจะก็กระโดดลง
Maybe it requires some sort of key.
เออ
Is there anything we can use?
อะไรวะ อืม อะไรวะ มันต้องมีอะไรวะ มันต้องใช้กุญแจอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ <laughs> กดแท็บ อ้าว ถูกด้วยไอ้สัตว์ อ่า ปล่อยแบบ โอ้โห ซอยแม่งใหญ่วะ เท่ากำมือ ปิดประตู อึ๊บ แล้วก็หมุน ซ้ายขวา ซ้ายแล้วกัน อ้าว ติดซ้ายว่ะ ซ้ายติด งั้นหมุนขวา โอ้ โอเค
Ah,
นี่ล็อก
look.
นี่อะไร
What happened?
เราเอาสร้อยไป อบเหรอครับ
Why didn't it open? Hmm.
เอ้า
Let's find a way to open it.
เกิดอะไร ขึ้นทำไมมันไม่เปิด โอ้ ไอ้เขียวเขียว นี่คือสร้อย มันเป็น อันนี้อะไรเนี่ย รู
What did you find?
เอาเอา
Hmm,
รูมันเล็กมาก
it's rather small,
รูมันเล็กเกินไปนะ
but it looks like my paws might fit. Mm. Uh, uh, aha! It's a button.
ทำอะไรเนี่ย พี่หมีใส่อะไรลงไปวะ
That's it. It seems like the memory you share with her unlocked the door.
เย็ด เออเราต้องไปหา memory มาเพื่อปลดล็อก
If we can find more memories like this, it might bring us to her.
ประตู
It looks like we need three more.
อ๋อ memory มีทั้งหมด สามชิ้น
I wonder where this will take us.
เราต้องหามาให้ครบเพื่อปลดล็อกประตู
And to be honest, it scares me a bit.
ขี้เกียจแปลละ
Don't worry. I'll do my best to keep you safe.
<laughs> อะไรไม่ต้องห่วง
Pick me up whenever you're ready.
กูขี้เกียจฟังพี่หมีบ่นแล้วลงไปดีกว่า loading ครับ อืม อืม ที่ใหม่ ไม่ค่อยจะสีวิไลเท่าไหร่เลย โอ้โห ที่ไหนนี่ โนดอกไม้เฮียอะไร ดอกไม้อะไรแม่งเรืองแสงได้ อ่า
Well, this doesn't look too bad. <laughs> I hope the memory is close by.
โอ้ มี มีอะไรวะ ชิงช้ายางนะฮะ แล้วก็มีต้นไม้มากมาย กายกอง แล้วก็มีหินนะฮะ หิน หินบีนะฮะ ไม่ต้องผวนนะครับ อะไรนะฮะ หินบีนะครับนะ แล้วก็ โอ้ ใบไม้ครับ ค่อนข้างจะสีวิไลในระดับหนึ่ง นี่ครับ แล้วนี่คืออะไร เหมือนเป็นเห็ดนะครับ คงไม่ใช่เห็ดปีหรอกครับ อืม เห็ดปีก็อย่าผวนนะครับ แล้วนี่ก็หินนะครับ หิน หินบีทั้งนั้นเลยครับ ถุย ไปต่อดีกว่า มันคืออะไรวะ ทำไมมันดูร้อนแรง เก็บ เฮ้ย กลไก ไปด้วย อืม ดอกไม้ เอ้ย ลงก่อน ลง ลง ขอลงก่อนได้ไหม มันน่าจะหมุนเร็วกว่านี้ มันน่าจะเป็นยูสปินไลลาวอะไรอย่างงี้ โอเค ขอบคุณครับ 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 มา อ่าครับ หินเต็มไปหมดครับ หินหยก หินย้อย หินม้อย หินอะไรก็เยอะไปหมดครับ อะไรก็ว่าไปครับ อ่า ลงครับ ลง
Whoa, over there. It looks like another memory across that bridge.
เอ่อ ที่นั่น มันน่าจะมี memory อยู่นะ เราต้องไปที่นั่นกัน โอเคครับ พี่หมีครับ เสียงใครร้องอะไรหรือเปล่าเฮ้ยสไลเดอร์ ลงไป เย้ ยี่ เออโอ้โหลงจากตุบ
Is there a way up this tower?
<laughs> สนุกสนาน ครับสนุกสนาน หอคอย ใช่ป่าวะ tower น่าใช่ Tab to open inventory เดี๋ยวนะ ทำไงวะ อ่ะ มาเป็นทุ่นใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็เดินอะเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะขึ้นไป ขึ้นไปอ่ะ อ้าว เซฟเลย ขึ้นไม่ได้ กำเบย ขึ้นไม่ได้ อ๋อ มันต้องวางให้ครบ เดี๋ยวนับก่อน ขาดอีกสี่นะฮะ ใช่ป่าวะ เออ ขาดอีกสี่นะ เราต้องไปหาทุ่นอีกสี่อันนะครับผม โอเค กอดพี่หมีไว้ครับ เสียงใครหัวเราะวะ โอ้ สนามเด็กเล่นนะฮะ ทำไมเมื่อกี้มองไกลๆมันดูสีวิไล เราต้องหาทุ่นอีกสี่อันนะครับผม ในนี้มีหรือเปล่า อะจ๊ะเอ๋ มีด้วย ช่างร้อนแรง ฮึบ โอ้ ไอ้เปิด เฮ้ย เฮ้ย ใครแม่งลาก ลากกูไปไหนวะ เฮ้ย ลากไปไหน เปิด พี่หมี อยู่กับผม โอ้โห เสียง เฮ้ย เปิดได้แล้วเว้ย
Shh. We should be careful.
เราต้องไปอย่างเงียบๆเออ อืม สนามเด็กเล่นครับ เข้ามาในสนามเด็กเล่น โอ้โห สนามเด็กเล่นมึง หลอนชีพหาย โอ้โห สนามเด็กเล่นมึงแม่งแม่ง มึงแม่งแม่ง <laughs> มึงแม่งไม่น่าเล่น มึงเอาอะไรมาติดกันเนี่ย มันจะสไลด์ได้ไหมเนี่ย มีม้าครับ พี่ม้า เอ้า บอล โอ้ ดีนะไม่เห็น เห็นคงหลอนน่าดู ขวาร้ายซ้ายดีครับ ผมจะไปทางขวาก่อน แล้วกันนะจ๊ะ โจโจ มี เหมือนเป็ด <laughs> เหมือนเป็ดเลย มียาง มีหิน มีกล่อง เปิด อ๋อ ข้างในมีทุ่น เราต้องปีนหรือเปล่าวะ ฮึบ ฮึบ ขึ้นไปไม่ได้ เราต้องขึ้นบนนี้แหละ อ่า แล้วก็ อึด เย่ เย่ แล้วก็เปิด อ้าว ฮึบ ยิบ น่ะ ได้มาแล้วสองครับ ขาดอีกสอง กลับ กลับครับ กลับ อ่า โยกได้ครับ โยกได้ เทคนิคครับ เราจะเดินก้มหน้าครับ เหมือนเดิม แล้วเราก็จะไปทางขวาต่อเดินก้มหน้าครับ เดินมองหินบีไปครับ เราจะไม่กลัวสิ่งใดครับ อ่า สั่นเราก็จะไม่หวั่นครับ มีอะไรกูไม่เคยกลัวครับ มีกล่อง มีไม้อะไรก็ไม่รู้ เปิด อืด อ่า เอาออกได้ครับ ไปครับ โอเค ขอ โอ้ หัวใจเต้น หัวใจเต้น โอ้ นี่มัน คือ รูปทุ่นอันใหญ่ โอ้ ถ้าเราหยิบอันนี้ได้นะ ถ้าเรายกไหว เราไปวางอันเดียวอยู่ครับ ไม่ต้องมานั่งหา ไม่ตั้งสี่ห้าหกอัน เฮ้ย มีรู ลง อึ๊บ อุ้ย มึงรีบปิดเลยนะ โอ้ my god กด F กอดเท็ดดี้ รู้แล้วครับ กอดอยู่ครับ โอ้โห ถ้าปิดนี่แม่งมืดชิบเป่งเลยครับ
This place creeps me out. I hope your mother is okay.
โอ้ ลาก ลากไม้อะ เฮ้ย นั่นมันทุ่น ทุ่นนะแจ๊ะ เดินไปครับ เดินไป ทำไมทุ่นอันนี้มันดูใหญ่ๆ หรือผมคิดไปเอง อันเท่ากันเลยครับ โอเค ได้ทุ่นมาสามอัน สามหน่อพ่อขุนราม เฮ้ย อันนั้นมันสี่ เฮ้ย ประตู ประตู เปิดได้ไหม เปิดได้ เปิดไป สองข้างเลย ไปครับ กอดเหมือนเดิมครับ อ่า เราได้มาละสามอันครับ โอเค สามอันนะครับนะ นั่นอะไร ไม่ใช่หรอก เออ มันขาดอีกสี่ป่ะ เออ แล้วก็เหลืออีกอันหนึ่ง แต่มันน่าจะวางสามอันได้ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับ ลองกลับไปวางก่อนแล้วกันนะฮะ ไปครับ เซฟเลย ไปครับ ไป ไปวางก่อน โห แต่คานแม่งโคตรมืด อือหือ กดแท็บ แล้วก็คลิก นะฮะ อาจจะสามอันได้ ขึ้น ขึ้น เดินครับ อืม โอ้ย ขาดอีกอันนึง แล้วอีกอันมันอยู่ไหนวะ คานไปครับ คานไป อีกอันนึงมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้ เป็นสะพานศรีวิไลระดับหนึ่ง เออ โอเคครับ เอาเป็นว่าผมขอจบ part นี้แต่เพียงเท่านี้ครับ เออ คือวันนี้พบมาหลายพลังงานครับ ผมเริ่มไม่ไหวแล้วครับ โอเค ไว้เจอกัน part หน้านะครับ อืม บ๊ายบาย